ให้น้องบัวเงินเพื่อน ทักทายเป็นภาษาขมุเนาะเผ่าขมุอ่ะ
สมัยเลอะแฮมซื้อบัวเงินยัดกุงหนองเขียว
นี่
ปีนี้ฝรั่งเน้นหลุดมาจากหลวงพระบางแล้วก็มาที่หนองเขียวเยอะเพราะว่าฝรั่งเขาชอบเดิน ขึ้นผาแดงชมวิวอะไรต่างๆ
บรรยากาศหนองเขียวในหน้าฝนนะฮะ สวย สวัสดีตอนเช้าที่เมืองงอยนะครับดูสภาพรถที่มาเมื่อคืนนี้ อย่างเละฮะเพราะว่าโหเส้นทาง มา เมืองเฮียมนะฮะจากเราลงมาจากซับเหนือมาเมืองเฮียมนะฮะแล้วก็ตัดเข้ามายัง ปากนองนะฮะโอ้โหเส้นทางหนักมากหนักกว่ารอบที่ผมมา ปีก่อนๆเยอะนะฮะเดี๋ยวจะพาไปสโลไลท์ที่สะพาน เมืองงอยนะฮะว่าเมืองงอยเราเป็นยังไง สภาพ วิวตอนนี้7 โมงนะฮะทะเลหมอกลอยฟุ้งเลยกำลังสวยกำลังงามเลย ไปสะพานก่อน ไปก่อนเลย สบายดี
จ้า <laughs> บายดีนะ
จิ๊ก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 อยากลงย่างมาเนี่ยฮะ
อ่า
อยากลงย่างป่ะ
ไปวัดกันย่างทั่ววัดเลย
นานโอ้ ไปกินมั่มแล้วป่ะเนี่ย
เราต้องขับรถไปป่ะผาแดงอะไรเนี่ย
ฮะ เดินไปครับเดินไปก็ได้หรือจะขับไปก็ได้นะขับไปแล้วก็ไป
<laughs> วัดแดงวะ
เดี๋ยวดูไอโน่ว่าจะเอาไง
จอดอยู่ข้างหน้าเขาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็เดินไปแหละเนาะ
เพื่อ
อยากดับแล้วบ่เนี่ยอยากนอนแน่นอนเนาะ
อืมอืม เป็นเสา
ตาใจละ
มาโน่นเลย
โอ้ยมันดื้อยังเนาะ
มันไม่ไกลใช่ไหม
เที่ยว
มันดื้อมันดื้อ
มันไม่ไกลใช่ไหมพี่
ไม่ไกลครับเดินข้ามสะพานไปนิดนึง
อ๋อเดินข้ามสะพานเดินก็ได้วอร์มก่อน
เนี่ยเดินข้ามสะพานเนี่ยใช่ เนี่ยเมืองมันก็อย่างเงี้ยครับ สโลไลท์ ถามพี่ก๊อตเมื่อวานเนี่ยพี่ก๊อต
ครับผม
โอ้โหเป็นไงครับเมื่อวานเป็นไง
โอ้ยทางมันครับ
เส้นทาง อย่างมันเลยเนาะ
สวยธรรมชาติ
โอ้โหดีตัวนี้ตัวแรงผมโอ้ถ้าได้ตัวนี้ไปนี่ สุดยอดเลย โอ้โห นะแต่งเท่แต่งสวยเลยอะ สุดยอดคันนี้ สบายดีไอ้
สบายดี
ขายอย่างขายปี้ป่ะ
บ่
ปี้เรือป่ะเฮ็ดอย่างนี่ฮะ
ส่งแขก
อ๋อส่งแขกไปเที่ยว เรามาเมื่อคืนนี้ก็ร้านค้าร้านขายปิดกันหมดแล้วนะครับก็เลย นั่งกินผมได้อาหารญี่ปุ่นนะเมื่อคืนนี้
มา
2 กล่องอยู่เลยครับ
ผมว่ากล้วยหวีนึงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปชมวิว ที่สะพานเมืองงอยหรือว่าหนองเขียวนะครับ นี่เลยสะพานนี้ใครมาก็ต้องมาเหยียบมาเดิน เพราะว่าอะไรครับดูวิวนะฮะอันนี้ยังไม่ขึ้นไปบนผาแดงนะ เอาแค่วิวที่อยู่ด้านล่างนะครับ มารอบนี้ผมคงไม่ขึ้นผาแดงนะครับพอดู
หมอกกำลังสวยกำลังฟุ้งเลย ผาแดงหรือว่าเมืองงอยหนองเขียวนะครับมาเมื่อไหร่ก็ยังสดใส สดชื่นเสมอ เพราะว่าวิวเขาสวยจริงๆอารมณ์มันแบบโอ้เป็นเมืองสโลไลฟ์อีกที่หนึ่งแต่ว่ามารอบนี้ฝรั่งเยอะตั้งแต่เมื่อคืนละ 2-3 ทุ่มฝรั่งเต็มร้านอาหารเลยฮะดูโอ้โหสวยมาก เดี๋ยวให้ดูวิวด้านหน้าด้วยกันดูนะฮะดู โอ้โหทะเลหมอก อยู่ปลายยอดแม่น้ำนู่น แล้วก็บนจุดชมวิวผาแดงนะครับข้างบน สวย ดูวิวที่อยู่ด้านหลังนะครับสวยงามอลังการมากๆนะฮะแล้วก็ดูฮะผู้คนที่เดินไปเดินมาบน สะพานหนองเขียวมันก็น่าเดินนะฮะในตอนเช้าเพราะว่าบรรยากาศมันดี นะฮะดูผู้สาวกันนะ ดูฮะ ทะเลหมอกตอนนี้กำลังมาเลยนะฮะ โอ้สดชื่นจริงๆในตอนเช้า บรรยากาศหนองเขียวในหน้าฝนนะฮะ สวยเพราะว่ามีทะเลหมอกอย่างนี้สวยๆมานะฮะไม่ต้องเป็นทะเลหมอกขาวๆฟุ้งๆเหมือนบ้านเราก็ได้แต่ว่ามันสวยด้วย มนต์เสน่ห์ของตัวเมืองเขา ตอนนี้360องศาเราโหสวยจริงๆนะ เพราะว่าดูทะเลหมอกกำลังฟุ้ง ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังและก็ที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะสวยจริง บรรยากาศตอนเช้าที่สะพาน เมืองหนองเขียวนะครับคึกคื้นไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คน เขากำลังจะไปทำงานนะครับ เป็นสะพานที่ ใครมาก็ต้องมาเก็บภาพบรรยากาศดีๆ บนสะพานนะฮะเพราะว่าสวยจริงๆยิ่งมันมีทะเลหมอกดูด้านหลังเราฮะ ทะเลหมอกก็ยังคงฟุ้งนะฮะแล้วก็ดูมีเรือด้วยนะ เรือที่จะขึ้นไปเมืองงอยเก่านะครับก็จะมีการเดินทางของทางเรือนะฮะก็เลยทำให้ สะพานแห่งนี้ อุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยว ผมมารอบนี้ชาวต่างชาติเยอะนะครับชาวต่างชาตินี้มาเที่ยวที่เมืองงอย กันเยอะน่าดู นะครับเพราะว่าเขาก็อาจจะ ออกจากตัวหลวงพระบางเนาะเพราะหลวงพระบางมัน นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนจีนฝรั่งนะฮะนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆเลย เขาก็เลยหนีจากจุดนั้น มาที่ เมืองงอย นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปวัดมาบ่ะ
โดย
อ๋อ คนหลายบ่คนหลายบ่มือสาว
หลายหลาย
นี่ผู้สาวเมืองงอยเมืองงอยใหม่หนองเขียวนะฮะ
นี่แหละ
โอ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆผู้สาวนะอันนี้คือการแต่งตัวไปวัดนะฮะ
ใช่ค่ะ
เขาเอิ้นชุดอย่างอันนี้นะ ชุด
อันนี้แบบเครื่องในลาว
เครื่องไม้ลาวมันเป็นชุด
ได้
เครื่องแบบเนาะสวยสวยมากเลยนะฮะขออนุญาตถ่ายนะดูถ่ายไปแล้ว วิวนี้วิวนี้สาวหยังสาวหยัง
ซื้อบัวเงิน
น้องบัวเงินอันนี้
ซื้อเกียง
น้องเกี้ยง เกี้ยงแปลว่าเรียบเกี้ยงตับเลยนะบ่หรือว่ามาเกี้ยงมาส้มเกี้ยงบ่
เรีย
<laughs> ดูนะฮะผู้สาวเมืองหนองเขียวพอดีผมถ่ายวิดีโอนี่
สวัสดีค่ะ
น้องเกี้ยงกับน้องบัวเงิน
ค่ะ
บัวเงินนี่คือชื่อลาวแท้ๆเลยนะฮะเป็นโอ้โหสวยสวยสวย
ใช่ค่ะ
ส่วนน้องส้มเกี้ยงนี้ไอ้เพิ่นเฮ็ดลาบบอลนะ จะไปกินลาบมันนี่นะ น้องเป็นคนเผ่าหยัง
เขาก็พูด
ขมูอ๋อขมูเขามีภาษาของเขาบ่ต่างหากบ่
โดย
อ๋อที่เห็นเว้ากันเมื่อกี้นี่นะ บ่ลองเว้าเป็นภาษาขมูดูแนะนำตัว
ให้เว้าแบบไหน
แนะนำตัวก็ได้แนะนำตัวก็ได้
สับเหมือนนี่เอง สับ
นี่ภาษาขมูขมู <laughs> ไอ้เอาไปกินลาบบ่ไอ้เฮ็ดลาบบ่
โดย
จะไปกินน้ำได้เนี่ย
ไป
อยู่ไกลบ่
เวลา
อยู่ร้านอ๋อที่ร้านอาหารบ่ บ่ เดี๋ยวไปกินน้ำเด้อเดี๋ยวไปกินเด้อ ภาษาขมุให้น้องบัวเงินเพื่อน ทักทายเป็นภาษาขมุเนาะเผ่าขมุอ่ะ
สมัยเลอะแฮมซื้อบัวเงินยัดกุ้งน้องเขียว
นี
สาวกำหก
่ นี่มันหมายความว่า สบายดี
สบายดีน้องซื้อบัวเงินอยู่บ้านน้องเขียวเป็นชนเผ่ากำหก
น้องซื้อบัวเงิน เป็น โดยโอ้ขอบใจหลายๆนะครับอันนี้ไปมาวัดเนาะน้องเกี้ยงน้องเกี้ยงน้องเกี้ยงเว้าลาวอะไรบ่น้องเกี้ยงนะ
โดยเข้าใจ เอองั้นให้เอาเพียบ
อ๋อน้องเกี้ยงนี่ยังเว้าบ่ได้บ่
แม่
เป็นขมุคือกันบ่
เป็นบุคือกัน
อ๋อแต่เว้าลาวบ่ได้
แต่น้องนะมาอยู่ไทย4 ปีมาก็เลยว่าเว้าภาษาไทยได้
อ๋อ ไปเฮ็ดงานอยู่ไสไปเฮ็ดงานอยู่ไส
ชลบุรี
โอ้ไปไกลเลยไปทะเลเลยตินะเนาะ
โดยโดยโดย
โอเคยินดีที่ได้รู้จักเด้อ
โดยโดยขอบใจเด้อ
โดยบ๊ายบายน้องส้มเกี้ยง
กลับแล้ว
บ๊ายบายน้องบัวเงินโอเคเมื่อกี้นะฮะ กำลังจะเดินทางกลับ เจอน้องบัวเงิน กับน้องเกี้ยงพอดีนะฮะสาวขมุแห่งเมืองหนองเขียวนะครับ มาจากวัดพอดีมันเป็น วันพระผมก็ได้เข้าไปทักทายกับน้องๆเขาแล้วก็ขอถ่ายรูปนะฮะ ตามภาษาเนาะ เรามาเที่ยวก็ทักทายกันหมดนะฮะ ไม่ได้แบ่งแยกกันว่าใครจะยังไง โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อ วันนี้ผมจะลงไปที่วังเวียง นะฮะ จะไปนอนที่วังเวียงสักคืนหนึ่งก่อนที่จะเดินทางข้ามกลับเมืองไทยนะครับ เพราะว่าจะยิงยาวรวดเดียวเลยก็คงจะไม่ไหว เพราะเมื่อคืนนี้เพิ่งมาจาก หัวพัน ซำเหนือนะครับ ขับรถกันโหดมาก 10 กว่าชั่วโมง นะรวมพักรวมอะไรด้วยก็ 12-13 ชั่วโมงได้นะครับเมื่อวานนี้เจอทั้งพายุฝนถนนไม่ค่อยดี โอ้เสียดายครับไม่ได้ถ่ายถนนที่มันชำรุดเสียหายให้ดู เพราะว่าช่วงที่เรากำลังเดินทางอยู่ฝนตกหนักพอดี ไม่สามารถที่จะจอดรถได้นะฮะแล้วก็ ไม่รู้ว่ากล้อง GoPro แบตมันหมดนะฮะก็เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เนี่ยฮะบรรยากาศตอนเช้าที่เมืองงอย สวยสวย บรรยากาศดี เป็นเมืองที่ กำลังได้รับความนิยม นะตอนนี้นะฮะ บรรยากาศในตอนเช้าที่หนองเขียวนะครับโหที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เจริญขึ้นมากๆเลย นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็ผู้คนก็นิยม มาเที่ยวที่ตัวเมืองหนองเขียวมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้มีร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมาย ด้านนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับโจมาที่หลวงพระบางนะ มีฝรั่งเขามานั่งแบบ backpack แล้วก็มานั่งกินข้าวมานั่งจิบกาแฟกันตรงนี้ เนาะ โอเคเลย อยู่เยอะแยะเลย เนาะแม่เนาะ นั่งก่อน
เซาเมื่อย
เมื่อยเซาเมื่อยก่อนเซาเมื่อยก่อน หน้าห้องพักเรานะครับ ไม่ต้องไปไหนไกล นั่งดูหมอกอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ บนยอดเขาเนี่ยหมอกเต็มอยู่ โอ้นอนแล้วบอกไอ้น้อยนะ
นอนแล้ว
โอ้ ไอ้น้องห้องเวลานอนเนาะ8 โมง 9 โมงนอนแล้วเนาะ เนี่ยนะฮะห้องพักของเราก็อยู่ตรงข้ามนี้นี่เลย ผมนอนตรงนี้แหละ ลงไปนิดนึงเจ้าของร้านชำตรงนี้ก็เป็นเจ้าของห้องพักนะฮะก็ลงไปนอนตรงนี้ ฮันไอห้องพักชื่ออย่างแม่ห้องพักชื่ออย่าง
คำพาน
คำพาน คำพาน
บ้านพักคำพันริเวอร์วิว
คำพานริเวอร์วิวติดกับสะพาน เขาเอิ้นสะพานอย่างแม่สะพานข้าม
น้ำอู
ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำอูนะฮะก็สะพานหนองเขียวนี่แหละนะฮะใครที่มา เที่ยวหนองเขียวแวะมาพักที่นี่ได้ที่พักดีนะ เนาะแล้วก็ราคา 250,000แม่นบ่แม่ 250,000มีทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่ตื่นเช้ามาก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศทะเลหมอก บนยอดเขาทันทีเลยนะฮะ นี่ก็จะ 10 โมงแล้วนะ ทะเลหมอกก็ยังคงไหลฟุ้งกันมาอยู่ไม่ขาดนะครับ วันนี้ผู้คนส่วนใหญ่ไปวัดเข้าวัดทำบุญกันนะฮะ ที่นี่ก็ยังแบบศรัทธาแรงกล้านะฮะกับเรื่องของพระพุทธศาสนานะ เดี๋ยวผมเดินไปหาอะไรรองท้องก่อน ก่อนที่จะเดินทางต่อ วันนี้ผมจะลงไปที่วังเวียงนะครับ แยกกันกับพวกพี่โน นายช่างแล้วก็ก๊อตนะฮะเขาจะเดินทางไปอุดมไซ ส่วนผมนี้จะลงไปที่วังเวียงเลย เราจะแยกทางกัน นักเดินทางครับ เราไม่ต้องมีแผนอะไรให้มันเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะการที่เรามีแผนมากบางทีมันพอมันไม่ได้ตามที่เราหวังมันก็อาจจะรู้สึก เฟลนิดนึง ฉะนั้นเราก็มาเที่ยวแบบสบายๆชิลๆดูวิถีชีวิตแล้วก็ดูธรรมชาติที่มันสวยงามที่เราจะได้พบเจอนะฮะดูข้างหน้าดิ ทะเลหมอกยังฟุ้งอยู่บนยอดเขาอยู่เลย ผมเจอเป้าหมายแล้วฮะ ร้านนี้แหละที่ผมจะลองเข้าไปถามดูว่ามีอะไรกินตอนเช้าไหม เมื่อกี้ว่าจะกินเฝอก่อนที่จะกินยา แม่ค้าไม่อยู่ เพราะว่าเขาไปวัดกัน มันเป็นวันพระนะ เขาก็เลยไปวัด ก็เลยต้องเดินไกลนิดนึง ก็ประมาณสัก 500 เมตรได้ครับจากที่พักเรา ที่ไหนมีฟันที่นั่นมีของกินแน่นอน ควันฟุ้งๆอย่างเงี้ย เข้าไปดูก่อนว่ามีอย่างกิน ได้แล้วใช่ไหมพี่ ได้เฝอแล้วใช่ไหม <laughs> เอาเลยครับ มีอย่างกินเนื้อ
ปิ้งเป็ด
ซุกแล้วบ่ปิ้งเป็ดบ่นี่นะแม่นบ่
เป็นในป่า
ใช้ปิ้งเป็ดนะโอ้กับมกปลาน้อยบ่มกปลาหยัง
ปลาน้อย
เออผมกินอันนี้ดีกว่า มีข้าวเหนียวอยู่บ่
มีแล้วล่ะ
นั่งกินนี่ได้บ่เออเอานี่ละเอาปิ้งเป็ด เอาปิ้งเป็ดสักสองไม้เด้อเอาไปปิ้งให้ไหมนะ วันนี้ผมจะมาลาวส่วนใหญ่ก็ต้องกินปิ้งเป็ดนี่แหละ เขาไม่ค่อยกินไก่กันนะที่นี่นะ เขานิยมกินเป็ดกัน ผมก็อยากลองเหมือนกัน นี่ปิ้งเป็ดอุ่นก่อนนะ กับมกปลาซิ่วป่ะ
ปลาปาก
ปลาปาก เอาปลาปาก กินง่ายอยู่ง่ายครับ กินแค่นี้แหละ ก่อนที่จะเดินทางต่อเนี่ยนะ โอ้ มีเงาะนำพูนะอุ้ย อันนี้สมัยตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยเขาเรียกหมากแฝดบ้านผมนะ เออทำไมถึงเรียกหมากแฝดให้ดูคือให้เขาเอิ้นหมากอย่างอยู่นี่นะ
มักแฝด
เออหมากแฝดคือกัน เออ เรียกเหมือนกันนี่นะ เพราะว่ามันจะเป็นลูกแฝดเนี่ยฮะ มันจะติดกันเลย มันจะมี 2 เม็ดที่อยู่ในหน่วยเดียวกัน เออหมากไข่หมากแฝด โอ้ มีหมากแฝด หลายปีแล้วบ่ได้กิน อันนี้หมากหยังนี่หมากหยังแม่หมากหยังนี่ มะขบกินยังไงเนี่ย
กินอยู่ไหน
ขบอ๋อมะขบแปลว่าต้องกัดก่อนคุณถึงจะได้กินข้างในมัน เขาก็เลยเรียกว่าหมักขบนะไม่ใช่ตะขบบ้านเรานะคนละอย่างกันนะอันนี้เปลือกจะแข็ง คล้ายๆกับอัลมอนด์เลยนะ กัดโป๊กแล้วก็จะมีข้างในมัน ขายเป็นถ้วยอย่างนี้นะดู ถ้วยเล็กๆอย่างนี้แหละ โอเคโอเคนั่งกินข้าวก่อน หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จก็จะมีเงาะนะฮะเงาะปลูกเองบอกครับแม่
ปลูกเอง
โอ้เงาะบ้าน เอา นั่งก่อน
บ่
เมีย
ไปได้ไปวันอื่น
เมีย เอาโมเมนต์น้องบ่
บ่
โอ้ยนึกว่าเอ้ยน้องกันพุ่นนะเมียเพิ่นว่าอายุจักปีแล้วเนี่ย
ข้อย18
18 ปีแล้ว
59
โอ้18ไปหา19แล้วมีผู้สาวแล้ว เป็นเมียเลยบ่หรือว่าเป็นผู้สาว
เป็นเมียแล้ว
เมีย
เป็นเมียแล้วแต่งเรียบร้อยแล้ว โอ้เมียอายุเท่าไหร่ครับ
17
17 18 17โอ้พุ่นน่ะจังซีละเพื่อนเอาเมียแต่น้อยเลยซอยกันทำมาหากิน เนาะที่นี่นะเขาจะช่วยกันทำมาหากินก็สร้างครอบครัวตั้งแต่15 16 17 18 19 20 20น่าจะช้าสุดแล้ว เนาะส่วนใหญ่ก็นอกๆเมืองก็จะแต่งงานเร็วแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินอันนี้ก็มาค้าขายด้วยกันดูดีเนาะชื่อน้องอย่างครับสุรอ
ชื่ออ้าย
ชื่อไอ้อันนี้ชื่อน้องบ่ไอ้กับน้อง
ชื่อนิด
<laughs> น้องอ้ายกับน้องนิดนะครับน่ารักมากเลยนั่งรอเลย ท้องบ่ จักเดือนแล้ว
8 เดือน
8 เดือนแล้วอ๋อท้องแรกมันก็เลยดูไม่ค่อยใหญ่นะถ้าดูจะสังเกตดีๆจะไม่รู้เลยว่าท้องนะต้องนั่งใกล้ๆก่อนก็จะสังเกตเห็นรู้หรือยังผู้หญิงผู้ชายหมอเพิ่นบอกแล้วบอก
ค่ะ
ผู้ชายโอ้โชคดีได้ผู้ชายคุณนะด้วยทำมาหากินแล้วเนาะ ขายของเป็นนำทัวร์ไหม นำทัวร์เที่ยวหนองเขียวเนาะน้องเฮ็ดงานอย่างน้องอ้ายนะ
ยังบ่ได้เฮ็ดงานหยังอยู่
ยังไม่ได้เฮ็ดงานบ่ขายของซอยแม่ก่อนบ่ เดี๋ยวก็มีใจเย็นๆงานมันเดี๋ยวก็แล่นหาเฮาเฮาก็แล่นหามันสักน้อยเนาะ เดี๋ยวมีลูกน้อยก็สิได้เฮ็ดงานแล้วบัดเนี่ย เอาขายของแล้วปรับปรุงให้มันดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ขายดีเพราะว่านักท่องเที่ยวหลายเขาก็ปรับร้านให้มันดีขึ้นเดี๋ยวก็ได้อยู่ โอ้นี่แหละฮะ วิถีชีวิตเนาะดูส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างนี้แหละครับ ทำไร่ทำนากันที่นี่เฮ็ดนาบ่
บ่เฮ็ดแต่ไร่
เฮ็ดแต่ไร่อ๋อทำสวนนะครับที่นี่จะทำสวนนี่เลย เขาเรียกอะไรอย่างเงาะ มะเงาะสวนมะเงาะสวนที่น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 ี่ ไม่รู้หวานหรือเปล่าครับต้องชิมก่อนก่อนที่จะซื้อชิมได้ปะ ได้ไอ้บอกว่าชิมได้ชิมก่อนนะเงาะเขาเอื้อนอย่างเงาะบ้านเงาะป่า
เขาบ่ได้เอิ้นเงาะงานหนูป่าเขาเอิ้นแต่เงาะละ
เงาะละล้านะครับ ผมลองชิมดูแล้ว มันจะติดแกนหน่อยๆแล้วก็จะออกอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ ใครที่เหนื่อยๆมานะมาเจอเงาะอย่างนี้เข้าไปนี่ผมว่า ก็สดชื่นดีเหมือนกันนะน้องไอ้เนาะ น้องไอ้น้องไอ้เดี๋ยวงงว่าไอ้คืออย่างเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมกิน หมกปลาซิวหมกปลาสร้อยแล้วก็กินปิ้งเป็ดอยู่นี่แหละอยู่ฮานนี่แหละหากินง่ายๆนะครับเรามาเที่ยว โอ้เมืองงอยบรรยากาศดี สายๆมาฝนน่าจะตกได้นี่ กินปะ ผมเลี้ยงไอ้เลี้ยง เอา กินเองเลยเอาซื้อให้กินซื้อให้ไอ้น้อยกิน เอาเด้อกินเด้อ กินน้ำกัน อันนี้เงาะที่ผมชิมแล้วเมื่อกี้เนี่ยแซ่บอยู่ อันนี้ผมซื้อให้ไอ้น้อยอยู่ในท้องของน้องเขา เดี๋ยวว่าเลี้ยงกันเนาะไอ้เนาะ ไอ้กินได้ไอ้กินได้กินน้ำกันกินเป็นหมูเนี่ย กินผู้เดียวเหงาเด้กินผู้เดียวนะ เอายับมาไอ้เอายัง ฮะ
มีเงิน
บ่มีเงินเฮ็ดจังใดเนาะแต่ผมกับบ่มีเงินคือกันบัดเนี่ย ผมก็ขอเพิ่นกินคือกันได้เนี่ย <laughs> เอากินมะเงาะไอ้ น้ำกันเอา
เออ
เอามะเงาะ โอ้หมกป่านี้เอาข้าวเหนียวด้วย
แม่ข้าวเหนียวแม่
นี่กับข้าวมื้อเช้าผมนะครับได้แล้ว ปิ้งเป็ด แล้วก็จะกินข้าวเหนียวนะฮะ โอเคมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันปิ้งเป็ดก่อนคำแรก แซ่บอยู่ แต่ก็กลิ่นมันจะคล้ายๆ ไก่ลมควันบ้านเราอะนะที่แบบขับไปแล้วควันฟุ้งๆอะมันมีแต่กลิ่นควันไฟแต่ว่าเนื้อมันจะนุ่มกว่าไก่อยู่แซ่บอยู่ มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง ปิ้งเป็ดกับปิ้งปลาหมกปลา หมกปลาแม่น้ำอู แซ่บหลายที่นี่เขาใช้ไม้ทูนะฮะไม้ทูไม้สองไม้ตะเกียบ ในการกินเนาะ เนี่ย เราก็ลองใช้กับเขาแต่ถ้าไม่คักใจก็ ใช้มือพี่น้อง มืออร่อยสุดละ แซ่บหลาย มากินไม้ เอาไปกินแน่นอนนะ งั้นนะ ว้าไปให้น้อยกินน้ำ กินน้ำกันกินรส ตอนแรกผมนึกว่าของป่า เพราะที่เมืองไทยเราจะมันเกิดเองแต่ว่าที่นี่ปลูกเนาะ หมักแฝดนะโอ้ เขากินได้ไหนเวลากินนะอธิบายให้ FC เพิ่นฟังดูเวลากินนะ กินดิบกินจิ้มน้ำพริก
จิ้มน้ำพริก
อ๋อ มันจะออกอมเปรี้ยวหน่อยๆนะฮะมันเป็นลูกอมเปรี้ยวนิดๆผลไม้ที่ร้านก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ผลไม้ไทยบ้านเนาะ กินแบบไทยบ้านนี่แหละเข้าถึงดี มาพี่กินข้าวครับ
เอาเลยครับ
เนี่ยมาจากไหนกันครับพี่
มาจาก
พิษณุโลกใกล้ๆเลยฮะใกล้กันใกล้กันพี่
กลับวันไหนคะ
ผมจะลงไปวังเวียงวันนี้ครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์มา ครับผมก็เลยจะอันนี้หน่อยครับผมเที่ยวให้สนุกครับพี่ คนไทยนะฮะคนไทยก็มาเที่ยวที่ เมืองหนองเขียวเมืองงอยเยอะนอกเหนือจากฝรั่งแล้วแต่ว่าปีนี้ฝรั่งจะเยอะกว่าปีที่แล้ว ปีนี้ฝรั่งเน้นหลุดมาจากหลวงพระบางแล้วก็มาที่หนองเขียวเยอะเพราะว่าฝรั่งเขาชอบเดิน ขึ้นผาแดงชมวิวอะไรต่างๆคนไทยเราก็มานะฮะเพราะว่าที่มันสวย คุ้มอะนะมาก็ได้เห็นวิวคือมันไม่ผิดหวังอะมาก็ยังไงก็ได้เจอ นะถ้าวันไหนถ้าไม่โชคร้ายจริงๆคือแบบฝนตกตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยถ้าคุณมาวันไหนแล้วฝนตกนะก็คือเรียบร้อยคุณก็จะได้เจอแต่เม็ดฝนแล้วก็ ผาแดงที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเรา ให้เราได้ชื่นชม อ่ะกินข้าวไปน้ำนี่แหละครับบรรยากาศสองข้างทาง กินริมถนนเจอใครแล้วก็ทักทายไปเรื่อยนะฮะตามภาษาคนเร่ร่อน เนาะ <laughs> ที่เมืองงอยจะเป็นหลวงพระบาง2มาแล้วนะครับ เผลอๆอาจจะดีกว่าหลวงพระบางด้วยเพราะว่าวิว แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเขาได้นะครับในหน้าหนาวกับหน้าฝนนี่เริ่มเที่ยวได้แล้ว ร้านค้าร้านขายก็เยอะมากกว่าเมื่อก่อน แล้วก็บ้านที่สำคัญนะฮะ โดนดัดแปลงเป็นเกสต์เฮาส์ ซะส่วนใหญ่ ไว้รองรับให้นักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ได้ดีเลย นะฮะเอาแค่ง่ายๆเนี่ย ตรง ทาง ห้องพักเดิมทีเนี่ยเป็นตึกร้างธรรมดาตอนนี้ทำเป็นเปิดเป็นร้านกาแฟ เป็นมินิบาร์เล็กๆนะฮะ เนื้อคั้นขายเครื่องเงิน เป็นมินิบาร์เล็กๆนะฮะ น่ามานั่งเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา นี่ฮะห้องพักเรา ก็ อาบน้ำแต่งตัวก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อนะครับวันนี้ เมื่อคืนนี้ลุยขี้ตมกันมาครับสนุกมากมาถึงที่นี่ 3 ทุ่มกว่า เกือบไม่รอดนะฮะ นี่นะฮะ เละเทะกันหมด
เพิ่นไปภูยังบ่มาเทื่อติ
ครับเพิ่นกำลังลงมาแต่ว่าผมจะออกก่อน
ว่า
แยกกันสักน้อยเดี๋ยวผมอาบน้ำกันแป๊บหนึ่ง
อัน เมื่อผ้าแดงมันก็ฮ้อนเอาไก่เลยเนาะ
แมน ชิบ
โอ้ของเพิ่น
กับ
แพ็กไหมแพ็กไหม
ไปบ่ไปไทยบ่ไปบ่
ยายก่อนนะ
ไปบ่
ยายเราไปเที่ยว
ไปเที่ยวไทยเด้อ
<laughs>
นะหัวโนนะครับ หัวปูดหัวโปคนดื้อนะ เนาะดื้อปะ
ด้วย
ดื้อปะ ดื้อหลายนี่ดื้อหลายนี่น้อยนี่นะ
นี่
ตอนมาปีนั้นนี่ยังอยู่ในท้องอยู่เลยเนาะ
แม่น
มาปีนี้ออกมา
ได้
ย่างเล่นแล้ว
ได้ปี 2 เดือนอีกก็ 3 เดือนแล้ว
โดย เดี๋ยวจะพาไปจิบกาแฟที่ร้านเปิดใหม่ ซึ่งอยู่ข้างๆกันนะฮะ ก่อนที่จะออกเดินทางผมก็เติมกาแฟแป๊บหนึ่ง นี่ร้านนี้เลยร้านนี้เลยร้านเปิดใหม่ โอ้แป๊บหนึ่งนะสบายดีเลยเอามีคาปูปั่นบ่คาปูชิโน่ปั่นมีบ่เอาคาปูปั่นแก้วหนึ่ง เป็นร้านเปิดใหม่นะฮะสไตล์ แต่ว่าแต่งแบบคล้ายๆจีนเลยนะดูหนังสือจีนแล้วก็มีข้างบนด้วยเฮ้ยข้างบนก็ขึ้นได้อยู่บ่เอ้ยนะ
อันนั้นยังบ่เปิด
ยังบ่เปิดบ่อ๋อในอนาคตในอนาคต ด้านบนกำลังจะเปิด สบายดี
ระหว่างที่นั่งจิบกาแฟผมก็ได้มิตรภาพเพิ่มนะฮะ ก็เป็นน้องๆที่อยู่ในเมืองหนองเขียวมานั่งจิบกาแฟเหมือนกันก็เข้าไปพูดคุยทักทาย แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนิดนึงครับ
บ้านพักคำพันธ์ริเวอร์วิวนะฮะ ดูวิวที่อยู่เบื้องหน้าของเรานะ เป็นวิวแม่น้ำอูนะครับ ซึ่งมันก็จะมองเห็นสะพานแล้วก็วิวผาแดงได้อย่างชัดเจนเลย อยู่เบื้องหน้านะครับ เห็นไหมอันนี้คือแม่น้ำอูแล้วก็สะพานก็อยู่ใกล้ๆ ถ้าเราจะมาเที่ยวก็ง่ายเลยนะ จุดชมวิวก็อยู่ด้านบนนู้นนะครับนู่นนะที่เรามองเห็นก็จะมีจุดที่หนึ่งคนส่วนใหญ่ก็ขึ้นตรงนี้ ถ้าจุดสูงสุดก็จะเป็นจุดชมวิวผาแดงก็จะสูงหน่อยนะครับ อันนี้คือที่พักที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำอู และก็สะพานเมืองงอย
ก่อนที่ผมจะออกเดินทางก็ไม่พลาดที่จะเอาบรรยากาศในมุมสูงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มาดูกันว่าทำไมที่นี่ถึงมีแรงดึงดูดทำให้นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลแวะเวียนกันเข้ามาชม ไปดูเมืองสโลไลฟ์แห่งนี้กันครับ
เดี๋ยวผมจะต้องออกเดินทางแล้วนะครับ